เอา ไก่ค่ำแล้วพี่น้องงัวก็ไก่ที่เขาคอกแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอัน เข้าเจ้าออกมาอยู่ทงเด้อบ้านนี่เนี่ย จะว่าหน้าขี้เอียดเนาะ อันแถวอีสานเฮา มัน มันต้องบำรุงดินเนาะ แต่ว่าปลูกเขามันก็ได้อยู่ได้กินอยู่นี่เด้ พี่น้อง แต่ว่าถนนสะดวกแล้วตะกี้เป็นคลองเด้ เพิ่งเฮ็ดมาตอน นี่ละตอนนั้น สิบกว่าปีขึ้นหลัง นี่พี่น้อง ที่กระเจ้าเกือบสามไร่ที่หน้าได้ตะกี้พี่น้อง เป็นหน้ามืดเนี่ย เนี่ย นาอยู่คือหยังนี่พี่น้อง เนี่ย แต่ว่าไฟนี่ก็จะไปต่อมาไกลเติบอยู่ มันยังบ่มีเสาของทางการเนาะ ต่อมาแต่ทางพูนประมาณห้าร้อยเมตร มาอยู่ทงแล้วก็เลี้ยงไก่ เนาะพี่น้องเด็กไก่เห็นบ่ โอ้ย กินเม็ดเข่าบ่เนี่ย ตะกี้เที่ยวแถวนี่เปรี้ยวคือหยังเนี่ย ทุกข่อยมาอยู่ก่อนหมู่ บ่แม่นมาอยู่ดอกมาเฮ็ดหน้า เออ อันนี้เป็นเป็นเขาเอิ้นเป็นอัน มันเป็นขว้างถนนเที่ยวบ่ได้พี่น้อง ถนนเที่ยวบ่ได้เพิ่งจะมาเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดคอนกรีตเนาะ ดูเจ้าเบิ่งดู เอา เพิ่นมาอยู่หันแล้วเพิ่นก็เลี้ยงไก่เนาะทางนั้นทางนั้นจะเป็นห้วย เป็นห้วย แล้วขามมาหน้าทุ่งนี่เวลาเฮาระบายน้ำเฮาก็ระบาย ระบายไปจังซี่นะพี่น้อง ระบายออกห้วยไปจังซี่ นี่มันเป็นหูน้ำอยู่หั่น นี่ฟังหน้าตู้ข่อยทั้งนี้ก็เป่งออกมาเป่งมาทางนี้ล่ะ ก็เอื้อกันนะนะ ก็หน้าใกล้กันก็เบิ่งกัน น่ะนาอยู่ดิ เนี่ยพี่น้องเดินทางสะดวก แต่ว่าไฟนี่ต่อมาไกลเติบ เนี่ยก็เฮ็ดที่เถียงหน้าไว้ ล้อมหัวไว้เฮ็ดเถียงหน้าไว้ท่านั่ง นาอยู่มายามมื้อเช้าแห้งอากาศดีพี่น้อง อืม บ่แม่น บ่แม่นว่าเป็นเป็นหน้าซื่อๆเด้เดี๋ยวนี้มันเป็นแบบ ไอ้คนออกมาอยู่เนาะ ออกมาอยู่อัน ยับออกมาอยู่จากหมู่บ้านนั่นไหมอันเขาเอิ้น ตีนบ้าน ตีนบ้านไกลเติบอะนะ เนาะ อือจะเลื่อนเลยเด้ เนี่ย ถมที่ซะแล้วแล้วก็ปลูกเงื่อนเนาะ สบายสบายพี่น้องเอ้ย ไปซ้ายไปขวาได้หมดเด้นี่ ทางมันโค้งหากันพี่น้องไปทางนั้นก็เป็นห้วยคือกัน เป็นห้วยแล้วเพิ่นก็แข่งเรือฮอดเวลา เป็นลำห้วย แล้วเป็นตะยูคือหยังพี่น้อง เป็นเฮือน เฮือนหลังที่สอง หลังที่สองที่สามเฮือนอีกหลังหนึ่งก็อยู่ในหมู่บ้านแม่นบ่ล่ะ ก็แตกออกมา ก็บ่ถึงกับ กับกับอยู่ในป่าในดงอะนะ เออ ถ้าเว้าง่ายๆก็คือเป็น เป็นหมองพักผ่อนหั่นล่ะ พี่น้อง เป็นหมองพักผ่อนเป็นหมอง ผ่อนคลายนะ เนี่ย หน้าทุกข่อยก็ไม่เฮ็ดแต่หน้า แต่บ้านหน้าแล้งก็ต้องมาคือเก่าเด้ ก็เลี้ยงสัตว์เนาะ สู่ปลาบางนึงก็มาสู่ปลาเด้ เออแล้วเขาแล้วมาสู่ปลา เออ สู่ปลาน้ำจืดปลาบ่ได้เลี้ยงดอกมัน มาน้ำไห้น้ำหน้านี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวถาถ้าพอจักหน่อยเราสิเอา งัวเขาคอก เนี่ย แถวนี้หน้าข่อยเนี่ย อีพ่ออีแม่เราปั่นให้เนี่ย อันนี้คือกัน ทงนี่ ปั่นสามพูดอะนะ พูดละสามไรสี่ไรพี่น้องแค่นี้ละ เออ เกือบบ่มีมูลน้ำเพิ่น แค่นี้เขาก็เฮ็ด เขาเฮ็ดน้ำได้ สามไรก็ได้อยู่ สามสิบ มันบ่งามก็เศร้าหาเศร้าแปด งามก็สี่ห้าสิบไปแล้วพี่น้อง ยี่สิบกว่า โอ้เลี้ยงงามสุดๆมันบ่งามดอกพี่น้อง แต่ว่าข่อยอาศัยแบบ นี่ ข่อยมักปลูกต้นไม้เด้ ไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่างเนี่ย เบิ่งเอาโลด เนี่ยโน่นข้างหน้าข่อย สะเดาขี้เหล็ก กระถินเทพากระถินเทพากับสะแกเนี่ยทำฟืน สะเดานี่กินได้ไม้นี่ก็เฮ็ดเฮือนได้ ขี้เหล็กก็กิน เออ เฮาต้องเบิ่งพื้นที่เฮาว่าหน้าเฮานะ ต้องปลูกไม้ชนิดใดเด้ แล้วบัดนี้ หน้าน่ะ อยู่ซื่อๆเฮาสิบุมบามมาเฮ็ดแบบว่าให้มันงามพรวดพราดนี่บ่ได้ มันต้องคอยเฮ็ดหน้าแล้วก็คอยเบิ่งไปแต่ละปีละปีแล้วก็จำไว้ ว่าปีกายเฮาเฮ็ดแบบใดแล้วมันมี ปัญหาอีหยังแบบใด เนี่ยแม้แต่ไร่นานี่พี่น้อง ไร่นี่ของข่อยมันหลุบ ไร่สุดท้ายเนี่ยหน้าข่อยมีหาไร่นี่นี่ มีห้างาน ห้างานแต่เนื้อที่สี่ไร่ เนี่ย เป็นไร่ใหญ่ เพราะว่าข่อยเป็นหน้าวานเนาะ ตะกี้กระดำมาแล้วพี่น้องมันลำบาก ได้จักขอดข่อยก็เอา ข่อยเลย เฒ่าแล้วก็เลยไม่อยากลำบากหลายก็เลยเปลี่ยนแปลง นี่ต้นไม้นี่ต้องปลูกไว้ ต้นแก่กับต้นกระถินเทพานี่ ข่อยเอาไปเฮ็ดฟืน เดี๋ยวขอเดี๋ยวข่อยสิพาไปเบิ่งอัน ตรงที่ข่อย เห็นบ่ ข่อยเฮ็ดนาปีเบิ่งหนึงนี่ แถวนี่เนาะแถวน้ำค้างนี่ละ นี่ไล่ไปแต่ผุนสุดปลายนาเนาะ มันบ่ได้เขา เขาบ่เป็นเม็ดนะเป็นเม็ดบ่เต็มที่มันสิเป็นสูงๆเหี่ยวๆแล้วล้มลง นี่ก็คือปัญหาของมันคือมันร่ม ต้นไม้มันเยอะนี่ ข่อยก็ได้มาตัดออกเด้นี่ดิ เฮาตัดออกง่าจังสิ บ่ได้ทิ่มเด้ อันนี้ข่อยบ่ได้ทิ่มเด้นี่ข่อยตัดไว้นี่ อีกจักหน่อยนี่ข่อยก็สิเอา มีดมันลิ เนี่ยอันนี้ลิแล้วแล้วนี่ เออลิไว้นี่ ลิมันเป็นฟืนเด้นี่พี่น้อง มันเป็นวงจรนะนะเป็นฟืนแล้วข่อยก็เอาไป เฮ็ดอาหาร คือว่าประหยัดพลังงานประหยัดพลังงานแก๊ส แก๊สเดี๋ยวนี้ก็เกือบห้าร้อยเด้ เออ คือเฮาใช้ชีวิตแบบ แบบบ้านนอกหั่นละ แล้วเฮาสิมีความสุขแล้วเฮาสิอยู่ได้ แต่ว่าเงินนี่หาใส่เอาไหม อันนี้อันนี้เว้าตามจริงให้ฟังเนาะ เงินนี่ก็ขาดบ่ได้คือกันเด้สิว่า สิว่ามาอยู่แบบบ้านบ้านมาอยู่แบบโอ้ยนั่นก็บ่ได้ซื้อบ่แม่นบ่แม่น บ่แม่นจ้ะอันนี้หมายถึงว่า ที่เฮาเฮ็ดไว้นี่ มีนาแม่นบ่แล้วก็ปลูกต้นไม้ เออเก็บเฟืองเก็บหยังไว้ คือมันเป็นการประหยัดรายจ่ายของบ้าน เป็นตัวเสริม เพราะว่าอีสานเฮาก็ แล้วนา ก็ไปรับจ้างเนาะ คือเป็นตัวประหยัดนะเอาไปเฮ็ดเฟืองก็ประหยัดค่าใช้จ่าย เออ เฮารับจ้างเพิ่นมาเฮาไปเฮ็ดงานมา สิเข้ากรุงเทพ หรือว่าสิรับจ้างแถวบ้านจังซี่มันก็สิแบบ ประหยัดขึ้น คือแพงเงินส่วนนั้นไว้ใช้จ่ายแนวอื่น ค่าประกันแน่ค่าลูกไปโรงเรียนแน่ โอ้ยสารพัดล่ะพี่น้อง มันนอกก็ใส่เงินคือกัน ถ้าไม่มีตังค์อ่ะ ไม่ได้ บางคนถ้าอยากได้หลายๆ ไปนอกได้บัดนี้พี่น้อง ต้องไปนอกไปนอกเอา เออได้แท้ไปนอก เอาบ่ถือตัวเนาะ ดิแถวหน้าข่อยมันจะมีแต่ต้นไม้ แถวนี่ ขั้นนี่ต้นไม้ซุ่มนี่ สองปีแล้วนี่ข่อยค่อยค่อยถนอมเอาพี่น้อง อันนั้นคือกันเห็นป่ะที่มันสีเตี้ยๆ อันซุ่มต้นใหญ่ๆนี่ คือมันหาหกปีแล้วพี่น้องบ่แม่นว่ามันสิเกิดมาเด้ บ่แม่นว่าเขาปลูกหยังไปแล้วมันสิรอดเด้ เออเขาก็ต้องซ่อมแซม ฮอดปีนี้มาซ่อมมานะ ซ่อมใส่ที่มันว่างๆ อืม เขาก็ต้องอ่านพร้อมเด้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะวางแผน ตรงนี้นี่ข่อยบ่ปลูกกันบ่นี่ ทางรถไถลงพี่น้อง รถไถไง อันนี้ปลูกก่อนเนี่ยนี่ เออปลูกตอนที่ข่อย อันนี้ถนนข่อยเฮ็ดเองโอ้ตะกี้ลำบากพี่น้อง ตะกี้ข่อย หาบ พี่น้อง รถไถเดินตามนะ ใส่หัวพี่น้อง ใส่เขาเว่าซื่อๆอันทางนั้นคือเขาบ่ใจดีเนาะเขาก็ให้เฮาพี่น้องโอ้ยผิดกันเฮ็ดให้เฮ็ดหน้า ข่อยจำได้ข่อยก็เลย จกสาแมันบ่ จกสาบ่เนี่ย ดินซุ่มนี่ พูนข่อยจกอยู่พุ่น ปลายหน้าข่อย เอามาเฮ็ดถนนเลย เอามาเลย อัน บ่ได้ตั้งใจจกสาเด้แต่ว่าบอกเพิ่นว่า สิเฮ็ดถนน แล้วบัดนี้เพิ่นสิคิดรถละนะ แล้วก็เพิ่นก็เอามาเทนี่แล้วก็เอาหินลูกลังเทเท เทปกทึ่งนะเออ ลูกลังนี่มันก็ ข่อยข่อยถมยังบ่เต็มดอกเออยังรอเงินเนาะหลายปีแล้วเด้เนี่ยเฮาก็หยุดไว้ก่อนเพียงแต่ว่า อันนี้มันก็เที่ยวได้แล้ว บัดนี้ เฮามีผลพลอยได้คือหยังคือ สาหน่วยนั่นแม่นบ่ คือเฮาจกดินออกมามันกลายเป็นสาเองเลยเด้ แต่ว่าเฮาสิจ่ายเงินตั้งแต่ ตั้งแต่ค่าเฮ็ดเฮ็ดถนนนี่ล่ะ เออคือเป็นจังซั่น เนาะเพิ่นก็คิดเงินเอาแบบนั้น นะคือ ช่วยเหลือตัวเองทุกอย่างเพื่อความสะดวกแม่นบ่ข่อยก็เลยเดี๋ยวนี้ ข่อยขี่สามล้อมาแม่นบ่ รถปิกอัพก็ได้พูนข่อยขี่ไปฮอดพูน พี่น้อง ข่อยบ่ได้หาบกาจักเทื่อเออ ก่อนหน้านั้นข่อยดำเด้ ว่าหาบ ป้าก็เจ็บ เออเพราะว่าการเฮ็ดนามันต้องเปลี่ยนแปลง อย่าไปเฮ็ดแต่แบบเก่ามันหนักใส่แห้งบ่ได้เฒ่าไปซุมื้อ บัดนี้ สิใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นบ่เอาสามล้อมานี่ พุ่นข่อยไปเลี้ยวอยู่พุ่น เฮ็ดหม้องเลี้ยวไว้พร้อมพี่น้อง สบายข่อยจัดแต่งเอาพี่น้อง ตู้เจ้าบ่ต้องไปแพง ตู้เจ้าบ่ต้องไปแพงว่าโอ๊ย บ่มีที่จกสาดอกเฮ็ดถนนดอกว่าซั่นอันเสียดายดำอย่าไปเสียดายดำเจ้าสิไปเสียดายดำเฮ็ดหยัง อันดำหลายๆได้น้อยๆอันไหม เจ้าก็เฮ็ดหน้าเจ้าน้อยๆ ให้มันได้หลายๆเออ คิดไหม นี่เห็นบ่ ห่มใหม่ขวดมีหอดหมองกินกาแฟบ่เนี่ย เฮ็ดไว้ตัวพี่น้อง เฮ็ดอ้าวหน้าเฮาเนาะ นี่ล่ะ อยู่บ้านเฮาก็ ถึงมันจะเป็นขี้เอียด ก็ทำให้มันน่าอยู่ เป็นแต่อยู่อยู่เด้ เออ ลาพี่น้องนี่ล่ะ พามาชมมาเบิง ส่วนตัวข่อยก็ยังบ่มีเวลามาอยู่ดอก ต้องหาเงินแม่นบ่ล่ะ หาเงินหาคำ มาอยู่นาไม่ได้ ต้องหาเงินอยู่ เทิงบ้านพู้นละ เออแต่ว่าใจก็อยากออกมาปลูกข้าวโพดปลูกหยังอยู่เด้ ค่อยเฮ็ดไปเนาะพี่น้องลูกเขาก็ใหญ่ขึ้น ก็สิมีตีนมือมือมีมือมาซอยเป็นว่าล่ะต่อไปเออขึ้นไปจังซั่นจ้ะ เออเฮ็ดหน้าสุปี วานเอา อ่ะมื้อนี้ก็พอแค่นี้เด้อพี่น้อง สิทาเฒ่าพ่อมาเอางัวเขาคอก ลงคือนานลงมาแถบุญ